พระใหญ่คู่บ้าน ศาลเจ้าพ่อคู่เมือง ลือเลื่องบุญบั้งไฟ สมุนไพรมากมี ข้าวดีปลอดสารพิษ งามนิมิตภูทางเกวียน ตำบลโพนงาม แบ่งออกเป็น สิบเจ็ด หมู่บ้าน ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม พืชหลักที่สำคัญได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง ยางพารา และเลี้ยงสัตว์ ยึดขนบธรรมเนียมประเพณีคือ ฮีตสิบสองคองสิบสี่ และมีประเพณีที่สำคัญคือ บุญบั้งไฟเดือนหก ตำบลโพนงาม มีสถานบริการด้านสาธารณสุขของรัฐจำนวนสองแห่ง ได้แก่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีบ้านแดง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนงาม สถานีอนามัยบ้านแดง เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ในเนื้อที่ สอง ไร่ สาม งาน สามสิบหก ตารางวา โดยนายเบี่ยงพันเพชร เป็นผู้บริจาคที่ดินร่วมกับชาวบ้าน และเริ่มเปิดให้บริการในปีเดียวกันเรื่อยมาตามมติคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินโครงการทศวรรษแห่งการพัฒนาสถานีอนามัย เพื่อฉลองในวโรกาสมหามงคล สมัยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระชนมายุ หกสิบ พรรษาโดยจัดให้มีการระดมเงินทุนก่อสร้างสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินี จังหวัดละหนึ่งแห่งทั่วประเทศ โดยใช้อักษรย่อว่า สอน ซึ่งมีทั้งหมด แปดสิบสอง แห่งทั่วประเทศ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีบ้านแดง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอกุดชุม โดยมีอาณาเขตติดต่อข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อเขตอำเภอเสลภูมิและอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด และเขตตำบลหนองแหนอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร ทิศตะวันออกติดต่อเขตตำบลคำน้ำสร้างและตำบลหนองหมีอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร ทิศใต้ติดต่อเขตตำบลดูลาดอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร และทิศตะวันตกติดต่อเขตตำบลนาเวียงอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีบ้านแดง มีหมู่บ้านในเขตรับผิดชอบทั้งหมด สิบสอง หมู่บ้าน มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน สาม แห่ง โรงเรียนประถมศึกษาจำนวน ห้า แห่ง โรงเรียนมัธยมศึกษาจำนวน หนึ่ง แห่ง วัด สิบสี่ แห่ง สำนักสงฆ์ หก แห่ง และมีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีบ้านแดง เป็นสถานีอนามัยถ่ายโอน สังกัดกองสาธารณสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร กระทรวงมหาดไทย ดำเนินงานภายใต้พันธกิจ เป็นองค์กรนำความรอบรู้ด้านสุขภาพ สง่างามสมพระเกียรติ และมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินงาน หนึ่ง เทิดพระเกียรติและเผยแพร่พระเกียรติคุณสถาบันพระมหากษัตริย์ สอง พัฒนาระบบบริหาร บริการ และวิชาการด้วยกระบวนการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ สาม การเรียนรู้เสริมสร้างการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ให้มีความเข้มแข็งเพิ่มขึ้น สี่ พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้มีคุณภาพ ห้า พัฒนาภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมให้มีความสง่างามสมพระเกียรติ นำโดยนายนิวัฒน์ศรีเล็ก ผู้อำนวยการสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีบ้านแดง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จำนวน สิบเอ็ด คน ข้าราชการจำนวน สี่ คน ลูกจ้างประจำจำนวน หนึ่ง คน พนักงานกระทรวงสาธารณสุขทั่วไปจำนวน หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน สาม คน และลูกจ้างเหมาบริการจำนวน สอง คน ได้รับการตรวจเยี่ยมและสรุปผลการดำเนินงาน โดยมูลนิธิสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินี สอง ปีต่อครั้ง สถิติชีพและสถานะสุขภาพ ประชากรทั้งหมด หกพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด คน ชาย สามพันหกสิบเจ็ด คน หญิง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คน เป็นผู้สูงอายุร้อยละ สิบสามจุดสามสี่ หญิงอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี ร้อยละ สิบจุดศูนย์สาม หญิงตั้งครรภ์ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า มีผู้พิการร้อยละ หนึ่งจุดเก้าแปด และผู้ป่วยโรคเรื้อรังร้อยละ สิบสามจุดหกเจ็ด ข้อมูลทางสถิติชีพ มีอัตราการเกิด สองจุดศูนย์เจ็ด ต่อพันประชากร อัตราการตาย สามจุดศูนย์สาม ต่อพันประชากร คิดเป็นอัตราการเพิ่มร้อยละลบ ศูนย์จุดแปดเก้า อัตราการป่วยตายต่อพันประชากร ห้า อันดับจำแนกรายโรคดังนี้ หนึ่ง ไตวาย คิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสอง ต่อพันประชากร สอง โรคหัวใจและหลอดเลือด คิดเป็น ศูนย์จุดสี่แปด ต่อพันประชากร สาม โรคมะเร็งทุกชนิด คิดเป็น ศูนย์จุดสามสอง ต่อพันประชากร สี่ โรคปอดติดเชื้อ คิดเป็น ศูนย์จุดสามสอง ต่อพันประชากร และ ห้า ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก ต่อพันประชากร สาเหตุการป่วยตายต่อพันประชากรของผู้ป่วยนอก สิบ อันดับแรก จำแนกตามกลุ่มโรคดังนี้ โรคเกี่ยวกับต่อมไร้ท่อโภชนาการ โรคระบบไหลเวียนเลือด โรคระบบทางเดินหายใจ โรคระบบย่อยอาหาร รวมโรคในช่องปาก โรคระบบกล้ามเนื้อรวมโครงร่าง โรคผิวหนังและเนื้อเยื่อใต้ผิวหนัง ภาวะแปรปรวนทางจิตและพฤติกรรม โรคระบบสืบพันธุ์และปัสสาวะ โรคตารวมส่วนประกอบของตา และโรคระบบประสาท สาเหตุการป่วยต่อแสนประชากรด้วยโรคที่ต้องเฝ้าระวังทางระบาดวิทยา ได้แก่ หนึ่ง ไข้หวัดใหญ่ คิดเป็น สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง ต่อแสนประชากร สอง โรคมือเท้าปาก คิดเป็น เก้าสิบห้าจุดแปดเก้า ต่อแสนประชากร สาม โรควัณโรค คิดเป็น หกสิบสามจุดเก้าสาม ต่อแสนประชากร สี่ โรคไข้เลือดออก คิดเป็น สิบห้าจุดเก้าแปด ต่อแสนประชากร และ ห้า โรคโควิด ไม่มีผู้ป่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้มารับบริการในเวลาจำนวน เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้ง คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าห้า และมีผู้มารับบริการนอกเวลาราชการจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ครั้ง คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดศูนย์สี่ สถานะการเงินการคลัง มีสถานะเงินบำรุงสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านแดง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คงเหลือ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยหกบาทเจ็ดสิบสตางค์ สถานะเงินกองทุนพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านแดงคงเหลือ สองแสนสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทสี่สิบสตางค์ การพัฒนางานตามยุทธศาสตร์ ดี เก่ง งาม สมพระเกียรติ หนึ่ง ยุทธศาสตร์ดี สถานที่ทำงานน่าอยู่ บุคลากรมีความรอบรู้ด้านสุขภาพ มีมาตรฐานในการแต่งกาย และสนับสนุนบุคลากรเข้าร่วมการประชุมวิชาการประจำปี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านวิชาการที่ทันสมัย และเพิ่มพูนทักษะและประสิทธิภาพในการทำงาน สอง ยุทธศาสตร์เก่ง พัฒนาระบบสนับสนุน โดยมีระบบคุณภาพและมาตรฐานทางห้องปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุข ได้รับการสนับสนุนเวชภัณฑ์จากโรงพยาบาลกุดชุม ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย มีการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อตามหลัก ไอ ซี พัฒนาเทคโนโลยีทั้งด้านบุคลากรและด้านอุปกรณ์ พัฒนาระบบบริการสุขภาพการให้บริการปฐมภูมิ โดยให้ประชาชนเข้าถึงระบบบริการแบบไร้รอยต่อ สนองนโยบายคนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว สาม คน และมีการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง การบริหารคน โดยบุคลากรได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง พัฒนาคุณภาพมาตรฐาน โดยผ่านการประเมินโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพติดดาว สาม ยุทธศาสตร์งาม พัฒนาปรับปรุงดูแลสถานที่ทำงานน่าอยู่ ให้สง่างามสมพระเกียรติ มีการดำเนินงานโครงการสาธารณสุขรวมใจ รณรงค์ลดโลกร้อน ร่วมมือกับภาคีเครือข่าย มุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สี่ ยุทธศาสตร์สมพระเกียรติ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีบ้านแดง ภายใต้การบริหารงานที่มีความภูมิใจในอัตลักษณ์ ได้มีการพัฒนาระบบงาน มาตรฐานการทำงาน และการพัฒนาสร้างเสริมอัตลักษณ์โดยการสร้างความภาคภูมิใจในการถวายงาน การเป็นจิตอาสา การรักเคารพและเทิดทูนสถาบัน ให้บุคลากรของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านแดงทุกคน ได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ เพื่อให้มีความสง่างามสมพระเกียรติ มีการดำเนินงานสอนอบัดดี้ เพื่อนช่วยเพื่อน เทคโนโลยีครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย เทเลเมดิซีน มีโครงการมหัศจรรย์ หนึ่งพัน วัน พลัส สู่ สองพันห้าร้อย วัน โดยจัดให้มีระบบดูแลตั้งแต่อยู่ในครรภ์ จนกระทั่งคลอดต่อเนื่องจนถึงเด็กวัยเรียน เพื่อให้แม่และเด็กมีสุขภาพที่ดี ปลอดภัย เป็นเด็กที่เก่ง ดี มีความสุข การดำเนินงานองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพ และศูนย์การเรียนรู้ Health Literacy Organization มีกระบวนการดำเนินงานที่เป็นระบบ การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ตั้งแต่การวิเคราะห์สถานการณ์ การสร้างความเข้าใจ การตัดสินใจร่วม ตลอดไปจนถึงการติดตามประเมินผล และพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพที่ยั่งยืน และเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ในการจัดการปัญหาสุขภาพด้วยตนเอง สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีบ้านแดง มีผลงานเด่นและผลงานที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก เป็นองค์กรสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพปฐมภูมิ เขตสุขภาพที่ สิบ จากมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินี และสมาคมส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพไทย ได้รับรางวัลการนำเสนอผลงานทางวิชาการ ประเภท Oral Presentation ระดับดีเยี่ยม และได้รับรางวัลการนำเสนอผลงานทางวิชาการ ประเภท Poster Presentation ระดับดี ในงาน The Second Thailand Primary Care Health Literacy Conference จากนายแพทย์โสภณ เมฆธน ประธานกรรมการมูลนิธิสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลดีเด่นรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากสำนักงานการส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยโสธร สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีบ้านแดง ผ่านการประเมินมาตรฐานหน่วยบริการปฐมภูมิ ได้รับรางวัลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพดีเด่นระดับจังหวัดยโสธร บุคลากรสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านแดง ได้รับคัดเลือกเป็นบุคคลต้นแบบภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทวิชาการต้นแบบ จากประธานกรรมการมูลนิธิสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินี ได้รับรางวัลการนำเสนอผลงานทางวิชาการประเภท Oral Presentation ระดับดีเยี่ยม ในงาน The Third Thailand Primary Care Health Literacy Conference สองพันยี่สิบห้า อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านแดง ได้รับคัดเลือกเป็นบุคคลต้นแบบภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทอสมต้นแบบ และเป็นอสมดีเด่นสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน ระดับจังหวัดยโสธร ความก้าวหน้าในการเสนอแนะจากการตรวจเยี่ยมในครั้งที่แล้ว หนึ่ง ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสง่างามสมพระเกียรติ สอง งานปฐมภูมิทุกครอบครัวมีหมอสามคน อยู่ระหว่างการดำเนินการ ประกอบด้วยการนำเสนอแผนการก่อสร้างโดมอเนกประสงค์และการปรับปรุงลานหน้าอาคารสำนักงานตามแบบประเมินราคาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร และดำเนินการแล้วทุกครอบครัวมีหมอสามคน เชื่อมโยงระบบสอนอบัดดี้ในการติดตามเยี่ยมบ้านสำหรับผู้ป่วยเรื้อรัง มีการส่งข้อมูลเข้าสู่ เอช ดี ซี และส่งเคลมค่าบริการด้านสุขภาพเป็นปัจจุบันและอย่างต่อเนื่อง ปัญหาอุปสรรคและสิ่งที่ต้องการสนับสนุน หนึ่ง ขาดบุคลากรไม่ครบตามกรอบอัตรากำลังขนาดสถานบริการขนาด เอ็ม สอง ต้องการพยาบาลวิชาชีพจำนวน สาม อัตรา สาม ต้องการเจ้าพนักงานเภสัชกรรมจำนวน หนึ่ง อัตรา ในด้านของภาคีเครือข่าย เรามีเครือข่ายให้บริการตรวจรักษาโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เพื่อลดความแออัดในโรงพยาบาล โดยสหวิชาชีพจากโรงพยาบาลกุดชุม สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีบ้านแดง มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนางานสาธารณสุข โดยใช้หลักการดูแลสุขภาพประชาชนแบบองค์รวม ต่อเนื่อง และผสมผสาน บริการครอบคลุมทั้ง ห้า มิติทั้งด้านการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันและควบคุมโรค การรักษาพยาบาล การฟื้นฟูสมรรถภาพ และคุ้มครองผู้บริโภค โดยมีการให้บริการทั้งในสถานบริการ และการบริการเชิงรุกในชุมชน โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย องค์กรชุมชนทุกภาคส่วน พร้อมจะนำไปสู่การพึ่งพาตนเองทางด้านสาธารณสุข และการมีสุขภาวะที่ดีของประชาชน